สวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้นะคะจอยจะพาทุกคนไปทำเมนูโอรีโอ้ชีสพายกันค่ะ โดยที่เราจะไม่ใช้ครีมชีสไม่อบ และไม่ใช้อุปกรณ์ในการตวงค่ะ และที่สำคัญนะคะ เราใช้วัตถุดิบเพียงแค่สี่อย่างเท่านั้น จะบอกว่าสี่อย่างที่จอยเอามาใช้วันนี้นะคะ หาได้ง่ายๆตามร้านสะดวกซื้อทั่วๆไปเลยค่ะ ถ้าเกิดว่าพร้อมแล้วนะคะ ก่อนอื่นเลยก็ช่วยกันกดไลค์คนละหนึ่งไลค์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้จอยด้วยค่ะ ถ้าเกิดว่าใครพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปชมวิธีทำกันเลยค่ะ ส่วนผสมของเราวันนี้นะคะ จะมีเป็นโอรีโอ้ค่ะ โยเกิร์ต วันนี้เนี่ยจะใช้เป็นรสธรรมชาตินะคะ หรือว่าใครจะใช้รสชาติอื่นตามชอบก็ได้ค่ะ เนยเค็มละลาย และก็เจลาตินค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันต่อเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็จะมาแยกตัวคุกกี้กับครีมเนี่ยออกจากกันค่ะ ตัวโอรีโอ้นะคะ จอยได้เอาไปเข้าตู้เย็นมานะ เวลาเราแบบแกะออกอย่างเงี้ยเขาก็เลยแตกนะคะ ตอนนี้นะคะจอยก็ได้แยกตัวคุกกี้กับครีมเนี่ยออกจากกันเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ก็ใช้ไปหนึ่งห่อกับอีกครึ่งหนึ่งนะคะ นี่นะ เหลือประมาณครึ่งหนึ่ง ตอนแรกจอยกะว่าจะใช้สองห่อนะคะ แต่ว่าจอยคิดว่ามันเยอะไปค่ะ ก็เลยเอาห่อครึ่งก็พอเนาะ แต่ก่อนที่เราจะไปทำการบดตัวคุกกี้นะคะ เราก็ต้องมาแช่ตัวเจลาตินรอไว้ก่อนเลย เราจะใช้เป็นน้ำเย็นนะคะ จอยก็ใส่น้ำลงไปประมาณเท่านี้พอ แล้วก็ใส่ผงเจลาตินนะคะ ลงไปสองช้อนชาค่ะ ถ้าไม่มีผงเจลาตินสามารถใช้เป็นผงวุ้นหรือว่าแป้งข้าวโพดแทนได้เลยนะ แล้วก็คนเขานิดนึงค่ะ เท่านี้ค่ะ เราก็ทิ้งเขาไว้ เดี๋ยวเราจะมาบดตัวคุกกี้กันเลยค่ะ วันนี้เนี่ยจะจะใช้แบบวิธีบ้านๆเลยนะ ก็คือเอาครกนะคะตำนั่นเองนะ หรือใครจะใช้ เอ่อใส่เป็นถุงซิปล็อกแล้วก็ทุบๆเอาก็ได้ หรือว่าจะใช้เครื่องปั่นปั่นก็ได้ค่ะ เอาที่เราสะดวกเลย ค่อยๆใส่ลงไปนะคะ ไม่ต้องใส่ลงไปเยอะนะ แล้วก็ตำ อาจจะมองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าตัวคุกกี้เขาก็ค่อนข้างที่จะสีดำหน่อยเนาะ เอาให้ละเอียดละเอียดเลยนะคะ ตอนนี้ก็เป็นผงๆแล้วนะ แต่ว่ายังสังเกตว่ายังมีแบบเป็นชิ้นอยู่นะคะ ที่มันแบบใหญ่ๆเนาะ เดี๋ยวจอยก็จะตำอีกนิดนึง พอได้เป็นแบบนี้แล้วนะคะ เราก็ ตักออกเลย เดี๋ยวจอยก็จะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆเลยค่ะ จนเสร็จเลย ตอนนี้นะคะจอยก็ได้บดโอรีโอ้เนี่ยเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ พอเราได้แบบนี้เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะทำการเทเนยลงไปเลย ค่อยๆเทนะคะ เดี๋ยวเขาจะเหลวเกินไปนะ เทลงหมดเลยละกันค่ะ น่าจะพอดี เนยเนี่ยจอยกะเอานะคะ ทุกคนก็ค่อยๆใส่ได้เลย พอได้แบบนี้แล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปเนี่ยเราก็จะเอามากดใส่พิมพ์กันเลย วันนี้นะจะใช้เป็นพิมพ์เค้กนะคะ ที่แบบสามารถถอดก้นได้นะ แล้วก็ ตัก ลงใส่พิมพ์เลยค่ะ กดตัวฐานให้แน่นๆเลยนะคะ ใช้สากช่วยนะคะ หรือว่าใครจะใช้เป็นตูดแก้วก็ได้ค่ะ แบบเรียบๆนะ กดเขาลงไป ให้เขาแน่นๆเลย พอเราได้แบบนี้แล้วนะคะ เราก็เอาไปเข้าตู้เย็นค่ะ ถัดมานะคะ ให้เราเทโยเกิร์ตนะ ใส่หม้อเลยค่ะ วันนี้จอยใช้ทั้งหมดสองถ้วยเลยนะคะ หลังจากนั้นนะคะก็ใส่ครีมที่เราได้แยกออกมาจากตอนแรกเนี่ยใส่ลงไปให้หมดเลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะเราก็เอาไปตั้งไฟกันเลยค่ะ เราจะใช้ไฟอ่อนนะคะ ต้องคนอยู่ตลอดนะไม่งั้นเนี่ยก้นหม้อจะไหม้ได้นะคะ เราก็คนจนกว่าตัวครีมเนี่ยจะละลายเลย พอทุกอย่างเนี่ยละลายเข้ากันดีแล้วนะคะ เราก็จะใส่ตัวเจลาตินเอาไว้เลย นี่นะเป็นตัวเจลาตินที่เราได้แช่กับน้ำเปล่าไว้นะคะ ตอนนี้เขาได้ดูดน้ำเข้าไปหมดแล้ว แล้วก็ใส่เข้าไปเลย เราใส่เจลาตินเพื่อให้เขาเซตตัวนะคะ เวลาเราเอาใส่ลงพิมพ์นะ เดี๋ยวเราก็จะรอให้เขาเดือดอีกทีนึงค่ะ พอเขาเริ่มเดือดแล้วนะคะ เราก็ปิดไฟได้เลย เราก็จะรอให้เขาเย็นตัวสักเล็กน้อยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยเอาไปเทใส่ตัวพายกันค่ะ พอเขาคลายร้อนแล้วนะคะ ก็ให้เรามาเทลงพิมพ์เลย แล้วเราก็เอาไปเข้าตู้เย็นจนกว่าเขาจะเซ็ตตัวเลยค่ะ ตอนนี้โอรีโอ้พายของเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนจะบอกว่าจอยแช่ทิ้งไว้เนี่ยประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมงเลยแหละ แช่จนลืมเลยนะคะ ถ้าใครไม่แน่ใจว่าเขาเซ็ตตัวหรือยังเนี่ยให้เราลองเอานิ้วนะคะ แตะบนหน้าขนมของเขาแบบนี้ ถ้าเขาไม่จมลงไปไม่ยุบลงไปก็แสดงว่าเขาเซ็ตตัวดีแล้วนะ จอยก็ได้ทำการแต่งหน้าให้เขาด้วยนะคะ ใส่เป็นแบบโอรีโอ้เนาะผ่าครึ่งนะคะ ทำเป็นตาเนาะ ดูในกล้องก็จะเหมือนว่ามีตาแล้วก็มีหูนะคะ เดี๋ยวจอยจะมาตัดให้ดูนะคะว่าเป็นยังไงค่ะ นี่ค่ะทุกคน น่าทานมากๆเลยอ่ะ เอาละค่ะ ถ้าเกิดว่าใครนะคะชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้จอยด้วยนะคะ และถ้าเกิดว่าใครเนี่ยไม่อยากจะพลาดชมคลิปใหม่ๆของจอยก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะจอยก็ต้องขอตัวไปกินโอรีโอ้พายก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ